กลุ่ม Onepiecebountyrush ที่ใหญ่ที่สุดสมาชิกมากกว่า 180,000 คน และมีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง คือแอดเอกพัฒน์ชูจิตสามารถเข้าไปกลางกันได้ ไม่โดนโกงโดนเกลียด 100% จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ครับ เอสเน็กจะมาสู้กับสายโลโนวันยา นั่นก็คือลูฟี่เกียร์ 5 นั่นเองนะครับผมโอ้โห เป็นตัวละครที่บอกเลยว่ากลับมาอย่างเฉิดฉายนะครับผมเพราะปัจจุบัน meta แดงมันน้อยแล้วนะครับผมนะมันก็จะเหลือแค่เป็นเอสเน็กโรเจอร์นะครับผมตัวเล่นตัวเลือกจะน้อย ถ้าเกิดคุณมีลูฟี่นิกะนะครับผมคุณสามารถผ่าน meta นี้ยัน 5.5 ได้เลยนะครับอันนี้เรื่องจริงนะเพราะตัวมันติด meta มานะครับผมออฟเหรียญผมตึงนะเป็นพันพันเลยนะครับผมหลายคนอยากดูออฟเหรียญของนิกะผมนะก็เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับผมแล้วก็จำและนำไปใช้ได้นะครับผมนะประมาณนี้นะครับผมก็คือจะได้โจมตี 1,100 นะครับผมนะเป็น off balance ไม่ต้องเน้นอะไรเยอะนะครับผมนิกายุคนี้ถ้าเสียธงแล้วนะครับผมธงตามก็วิ่งไปดึงธงได้นะครับในส่วนของการรับมือเอสเน็กคุณต้องเป็นสายหมัดครับก็คือเดินไปบวกกับน้องในธงนะครับผมแล้วก็ตีน้องจังหวะหนึ่งก็ได้นะครับผมเราจะเปลี่ยนเป็นสายหมัดทันทีนะแล้วก็สามารถที่จะทำ damage แล้วก็ดิสโลโดยการตีปกติทีเดียวก็ดิสโลน้องได้แล้วนะครับอันนี้ถือว่าโหดมากนะ damage แล้วก็ยำหน้าแป๊บเดียวแตกเลยนะครับผมก็ไม่ต้องกลัวเอสเน็กเลยสำหรับถ้าใครเล่นนิกะนะครับโรเจอร์ก็สู้ได้นะครับผมนะคือมันจะแพ้พวก meta แดงไงแต่ว่า meta แดงมันน้อยแล้วนะครับผมนี่ฮะก็คือเหรียญที่ผมใช้นะโอเคเดี๋ยวไปดูค่า sup กันเลยครับค่า sup 168 เท่าเดิมนะครับผมแล้วก็ได้ทั้งหมด6 แท็กครับผมบอกเลยว่านิกะยุคนี้เล่นมันจริงๆฮะเติมเกตก็ได้นะครับผมนะดึงธงก็ได้ทำ damage ก็ได้เวลาทำ damage ต้องเป็นสายหมัดก่อนต้องย้ำนะต้องเป็นสายหมัดก่อนเท่านั้นนะครับผม นอกจากว่าเราจะกันธงก็คือเป็นสายโล่นั่นเองนะโอเคนะครับผมถ้าเกิดคุณหาร้านเติมเกมราคาถูกเฟสวัยรุ่นดูไบเปิดให้บริการแล้วนะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้อย่าลืมไปเติมกันเยอะๆนะครับ เว็บ ZOMBIERUSH เว็บสุ่มกาชาไอดีดองเพชรอันดับหนึ่งของ opbr ขั้นต่ำเพียงแค่ 10 บาทลุ้นรับไอดีดองเพชรมากถึง 5,000 เพชรเลยทีเดียวเข้ามาสุ่มกันเยอะๆมีทั้งระบบ Android และ iOS นะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ โอเคมาตอนแรกครับผมแสดงให้ดูนะครับผมนิกะเป็นตัวละครที่รับมือเอสเน็กได้ดีที่สุดเลยนะครับผมมองว่าถ้าเทียบกับซันจินะฮะ นิกะจะมีประโยชน์กว่านะครับผมเพราะว่านิกะสามารถเปลี่ยนสายได้ยังไงล่ะเดี๋ยวไปดูกันนะครับยึดจะบินไปก่อนนะจ๊ะเห็นไหมมันเปลี่ยนสาย3สายมันเล่นได้ทุกยุคจริงนะเป็นตัวละครที่ไม่ตก meta เลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเขาจะดึงนะคามินาริไม่ไงหยอกเย้าไปก่อนแล้วก็ดึงไม่ใช่ดึงออกไปเติมเกตนะเนี่ยครับผมแล้วก็บาจารังก็ใช้ได้เลยนะไม่ต้องไปกักไปเกิ๊กนะ โอเคเสียธงแล้วนะครับผมไม่เป็นไรไม่ต้องรีบครับผมด้านนี้นิกะแม่งเกรียนนะอยู่หลังประตูบอกเลยนะ โอเคไปแล้วจ้า ครับผมฝั่งเราดึงธงเยอะนะเอสเน็กอ้าวไม่วะมาใหม่วะสวัสดีค่ะนอนนอนเดี๋ยวเราไปดึงธงร่างนะครับผมน่าจะเป็นเอสเน็กยืนนะเราสามารถชนะเอสเน็กได้สบายมากเมโลเมโลอะไรเมโลเมโลแล้วก็คามินาริไปก่อน ระวัง knockback นะจ๊ะนี่ต่อยธรรมดาไปก่อนนะครับนี่เห็นไหมเขาจะแตกเลยนะเมื่อกี้มันโดน skill เรียบร้อยครับผมปัจจรังกันนะตายเลยนะ speed up เลยครับผมโอเคมาแล้วก็ดึงเห็นไหมมันชนะง่ายนะครับผมคือจริงๆไม่ต้องโฟกัสกับเอสเน็กก็ได้เพราะว่ามันชนะได้อยู่แล้วนะยึดชมินเลย เรียบร้อยครับผมติดบูดด้วยฝั่งเราตึงนะคือจริงๆต้องพึ่งใส่วิ่งแหละแต่นิกะแม่งเป็นได้ทุกสายไงผมว่าแม่งเกลียนนะครับโอเคเราอยู่ตรงกลางละกันนะ เหยียบหน้าเลยมีใครลงมา <laughs> โรเจอร์ยังไงก็รับมือนิกะยากนะครับผมย้อนออกมา ทำไรฮะทำไรฮะนี่ไงเคาน์เตอร์ก่อน knockback ไป โอมีมาเชลดีทีสด้วยระวังนิดนึง โอเคน้องมาช่วยแล้วครับอะไรวะตรงนู้นแรงกันวะโดนไอ้นี่นะครับผมโรเจอร์ปาดแล้วก็คามินาริไม่โดน แล้วก็ย่ำหน้าไปทีนึงเห็นไหมโอ้มันเกลียนนะครับผมนะเห็นไหมนี่กะมันก็ได้เปรียบนะผมชอบตัวนี้มากเลยนะครับจริงๆผมไม่ค่อยได้เล่นตัวนี้นะแต่พอกลับมาเล่นแล้วแบบ ยุคนี้คือนิกะมันเฉิดฉายจริงๆนะผมว่านะครับคือทุกตาแม่งจะมีนิกะสังเกตปะเล่นได้ทุกยุคทุกสมัยนะครับเป็นตัวละครที่ปั้นบูตันคุ้มที่สุดแล้วสำหรับผมนะเพราะเป็นตัวซับได้ในอนาคตนั่นเองนะครับโอเคชนะ5ธงนะเพราะว่าฝั่งเรานี่ขนาดฝั่งเราไม่ค่อยมีวิ่งนะมีโล่หมดเลยนะเขาดึงธงให้แล้วนะครับผมโอเคน่าชนะไปครับ3 2 1เหยียบหน้าไปทีนึงเรียบร้อยครับผมชนะไป5ธงนะโอเคไปพบกันตาที่2กันเลยครับ
ลดแลกแจกแถมมาเทพดอเพชรตอนนี้ลดกระหน่ำ summer sale ทักไปหาเฟซ Nut Ruttapol ได้เลยหลัก10 บาทก็ลดราคานะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้สำหรับใครหาดีดอเพชรต้อง Nut Ruttapol มาเทพดองเพชรเท่านั้น
อย่าลืมบอกมาจากช่อง Artornative ด้วยนะครับ
โอเคมาตาที่2กันแล้วครับผมอยู่ในอิมเพลดาวเช่นเคยนะตอนนี้ฝั่งเรานี่ตัวละครเสียเปรียบหนักเลยนะครับแต่ไม่เป็นไรครับมีนิกะนะตอนนิกะเล่นช่ำนี่ผมบอกเลยว่าเก่งมากนะครับผมตัวนี้ใช้ฝีมือเหมือนกันนะบางจังหวะนะครับการออก skill อะไรเงี้ยเพราะ skill มันช้านะครับผมลูฟี่เรื่อง skill ช้าเนี่ยมีตัวเดียวฮะ ไม่ใช่มีตัวเดียวมีแต่ลูฟี่ครับ skill ช้าไปหมดนะครับนี่คามินาริสวนไปไหมต้องเล่นให้ช่ำนะครับต้องเล่นให้ช่ำนะ โอเคเดี๋ยวเขาจะดึงนะครับถ้าดึงก็เขาแล้วครับผมบาจะรังกันไปก่อน <laughs> ทะลุออกมาเกลียนจริงๆนะ skill โอเคน่าจะไม่เสียกลางหรือเปล่าเอาเสียอยู่ดีโอ้โห นะมันเราไม่มีเอสเอ็กไงเอสเอ็กไม่อยู่ฝั่งเราโดนนำเลยนะ4ธงครับผมคามินาริเรียบร้อยแตกไปเลยโอเคเนี่ยเล่นยากนะครับผมเล่นยากแล้วเพราะว่าเราไม่มีเขาเรียกอะไรนะเราไม่มีโล่มีโล่ตัวเดียวเนี่ยเล่นไงโอ้โห killer ครับ ไหวไหมนะ ได้ธงหรือเปล่าครับ โอเคเหยียบหน้าไปทีนึงโอ้โหเนี่ยมันถึกโอเคเราต้องเป็นสายหมัดก่อนนะเราต้องไปบวกเขาในธงครับสายหมัดคือใครก็ได้อะถ้า damage ผมมันแรงไงล่ะ เคาน์เตอร์เลยโอ้โหเอสเอ็กมาแล้วเห็นไหมครับป้องโดนไปทีหนึ่งโอเคดึงเลยดึงเลยถ้าเราได้ธงนี่คือจบนะ โอเคแล้วก็เหยียบหน้าอีกทีเรียบร้อยครับผมแตก โอเคเอสเน็กอย่างนั้นเนี่ยต่อยเลยครับต่อยรัวๆดูดิแรงวะแรงมากนะครับดอก 7,000 เมื่อกี้โอ้โหขนาดไม่ติดบูนะอะไรอะไรทำไมนี่ไงต้องได้ธงนะต้องได้ธงแล้วก็คามินาริสวนไปทีหนึ่งดูนิกะดิแม่งเก่งจริงปะล่ะโคตรเก่งเลยโคตรชอบเลยคือเอสมาต่อไม่ค่อยมีไง ยุคนี้นะผมเจอแบบง่ายๆเลยฮะ เติมเกตไปก่อนโอเคโอ้โหแม่ท่านอินุอาราชิ อย่างนี้เราจะไปกันยังไงโอ้โหคุณดูดิดอทมินเอาไหม ทำไรนี่ไงแล้วก็เคาน์เตอร์เลยครับ เรียบร้อยเห็นไหมกดเคาน์เตอร์เดี๋ยวนี้มันเคาน์เตอร์มันแม่นนะครับผมฝึกมาหลายตาอยู่นะเหยียบหน้าไปโอ้โหแม่งกระจอดแม่นเหมือนกัน โดนไปฮะ ใครเยอะแยะไปหมดเลยนะครับผมฝั่งเรามีประโยชน์ไหมเนี่ย โอ้โหอินุเย็ดเคไหวปะนะ ไม่ได้นะครับผมตรงกลางน่าจะเสียนะ skill เรา cooldown ไม่ทันนะ เอาครับระวังนะระวังโอ้โหโดนพังเจอร์วิลเล่ครับผม ไม่ใช่ขออภัยแดมพังนะจำชื่อผิด <laughs> โอเคเคาน์เตอร์ไปทีหนึ่งเนี่ยนี่กะมันยืดหยุ่นมากนะเหยียบหน้าเลยโอเครีบยึดรีบยึดนี่ผมแบบเป็นทุกสายเลยนะเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วนะครับผมเพลงนี้ต้องมาต้องเข้าแล้วสปอนเซอร์ เสียธงอีกนรกเนี่ยผมไม่ได้แล้วนะฝั่งเรามันเสียเปรียบครับฝั่งเรามันไม่มีเอสเน็กเหยียบหน้าไปหนึ่งทีอุ้ยเอาดินี่ครับผม damage แรงอยู่แรงอยู่แต่ฝั่งเราโอ้โหตายฮะท้ายเกมมาไปบุกธงเขาโอ้โหโดนดึงรัวๆครับผมโดนดึงรัวๆฝั่งเราเสียเปรียบมากเลยฮะตอนนี้โอ้โห killer home run ไปหนึ่งทีไม่เป็นไรไม่มีใครเป็นไรเลย <laughs> โอเคโอ้โหโดน 5-0 ครับ แพ้เลยฮะแต่โอ้โหดูแต้มดินี่แต้มทีมแพ้นะโอเคไม่เป็นไรครับผมทีมไม่ค่อยดีไม่เป็นไรโอเคไปพบกับตาสุดท้ายเลยครับ เอาละครับตอนสุดท้ายนะฮะอยู่ในด่านวานกคุณนี้ครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้ทางช่อง Artornative ด้วยครับอย่าดูตัวข้อไร่เดี๋ยวเล่นให้ดูครับช่วงนี้ทยอยทำนะฮะตัวที่แบบสามารถชนะทางเอสเน็กได้นะครับผมแต่สำหรับผมนะตัวที่โนอุ้ยโดนได้อย่างไรนี่แรงจริงๆนี่ไง โดนไปก่อนนะฮะโอ้โหโดนฟันหน้าอีกหนึ่งทีอะไรมันจะโหดขนาดนั้นเอสเน็กมาแล้วนี่ไงเอสเน็กเนี่ยต่อยธรรมดาไปก่อนแล้วก็บัตจะรังกันไอ้โอ้โหโดนเกือบแตกฮะเหยียบไปทีนึงอุ้ยมัน skill อมตะนะครับผมมันเลยรอดจาก ฝ่าเท้าของผมได้นะฮะไม่รู้เรียกว่าอะไร มาดิแล้วก็โดนคามินาริไปก่อนดึงให้เสร็จดึงให้เสร็จต่อยดูต่อยโคตรแรงนะเฮ้ยดึงให้ได้ดึงให้ได้น่าจะดึงได้นะครับผมน่าจะดึงได้นี่แหละนี่แหละเรียบร้อยครับขอบคุณนะจริงๆเราต้องฆ่าให้นะครับผมนะแต่เขาฆ่าเองเลยเห็นไหมครับโดนรุมก็ไม่เป็นไรนะ มาแล้วครับผมแล้วก็เติมเกจก่อนตอนนี้ก็ไปใส่โล่นะฮะ ต้องกันธงดีๆครับอ้าวทำไมโดนนะอะไรวะเนี่ยเฮ้ยโปปะเนี่ย <laughs> แม่งมีโปเนียนนะครับผมเฮ้ยโปปะวะเมื่อกี้ผมมันโดนเฉยอะคืออะไร โอเด้งอย่างนั้นเหรอสวยครับผมคุณเจอเอสเนคุณจะโปรคุณก็แพ้นะครับผมบอกก่อนอะไรโอเด้งโอ้โหโดนโทเกนชิราชกิว่ะโดนลด buff หมดเลยนะฮะไม่เป็นไรครับไม่ว่ากันระวังโอเด้งนะฮะ knockback เลยเรียบร้อยตายได้ไงวะมันออกธงมาดีนะแล้วก็คามินาริครับผมติดช็อตใครดึงให้โปรแกโปรใช่ไหมเหยียบเลย <laughs> แกใช้โปรทำไม ฮะยึด สวยครับผมยังไม่ใส่วิ่งนะไม่ใช่ใส่โล่นะครับผมสวยหูแรงแรงแรงโซโลมันแรง counter strike ไปทีนึง โอเคติดหินครับมาเดี๋ยวเรากันธงก่อนนะครับผมคามินาริไม่โดนนะครับผมนะโอเคเติมเกตก่อนธงหลังไม่เป็นไรครับนี่เราเติมทั้งหมด3 2ธงนะโซนอยู่นะครับธงบ้านก็เดี๋ยว เขาว้าไปนะฮะเนี่ยผมฝั่งมันเป็น meta โล่จริงนะผมเล่นแล้วรู้สึกว่าโล่สี่นี่มันปลอดภัยนะแต่ต้องมีธงอยู่นะก็คือต้องเปิดด้วยสายวิ่งครับกลางเกมเนี่ยเป็นสายโล่อย่างเดียวก็คือไม่มีปัญหาเลยนะฮะ อะไรใครโปรหรือเปล่ามีโปรหรือเปล่านะเมื่อกี้หลอนเลยนะเพื่อนๆลองย้อนดูแล้วกันผมไม่แน่ใจครับไม่แน่ใจเป็นโปรหรือเปล่านะครับผมนะคามินาริไปก่อน โอเคเขาน่าจะมอบแล้วนะครับผมเพราะว่ามีโรเจอร์อยู่หนึ่งตัวครับไม่ว่ากันครับมีโรเจอร์หนึ่งตัวต้องดูว่าเขาจะดึงได้หรือเปล่านะฮะ แก move ไปไหนเนี่ยอะ move ไปเก็บ skill <laughs> ทำอะไรทำอะไรเคาน์เตอร์เลยนี่ไงโดนไปก่อนนะฮะใครเคาน์เตอร์น่าจะเป็นกันหมดแล้วมั้งไม่ต้องสอนนะครับผมเคาน์เตอร์ตอนโรเจอร์นี่นะครับผมติดเกือบ 100% แน่นอนนะเหยียบหน้าเลย วิ่งทำไมวิ่งทำไมวิ่งทำไมกดเคาน์เตอร์เลยกดเคาน์เตอร์เลย โดนไหมเนี่ยไม่โดนนะครับผมยังได้อยู่ ดอทมินอะไรเหรอนี่เรียบร้อยโดนไป4ธงป้องเห็นไหมเรียบร้อยครับผมโอเคจบไปครับสำหรับหูแกรบ 9,000 ไม่แพ้เอสเน็กเลยนะครับผมพบใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ